สวัสดีครับน้าต้อมขายฟอร์ดครับวันนี้ที่ฟอร์ดอาร์เมสาขากัลปพฤกษ์นะครับผมวันนี้นะครับมีตัวนี้เลยครับ พระเอกสุดหล่อของเรานะครับตัว ดี บี แอล XLS นะครับกับราคานะครับโปรโมชั่น เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมยังคงอยู่นะครับกับโปรโมชั่นนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีการแต่งเต็มแบบนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ชุดแต่งวิเตอร์นะครับผมแล้วก็จะเป็นกันชนเหล็กอ่าของ Outlander เลยนะครับในตัว ท็อปเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวต้องพาดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากกระจังหน้านะฮะกระจังหน้าตัวนี้นะครับเป็นของวิเตอร์เลยนะครับผมที่ลูกค้าสามารถเลือกเข้ามาเยอะมากแล้วก็เลือกได้ว่าอยากได้เป็นแบบไหนนะครับผมพร้อมไฟสามจุดตรงนี้นะครับเลือกสีให้ได้ด้วยนะครับว่าอยากจะได้เป็นสีไหนนะครับพร้อมกับแถบสามเส้นนี้นะครับแถบสีนี้ก็เลือกได้นะครับผมตัวนี้นะครับอ่าวิเตอร์นะครับเขาจะมีอ่าเว้ากล้องไว้เผื่อให้แล้วสำหรับตัวเอเวอเรสต์ที่มีกล้องหน้าหรือว่ามีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผมส่วนด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นในเรื่องของกันชนเหล็กนะครับ Outlander นะครับแข็งแรงทนทานจริงๆนะครับใช้งานได้จริงพร้อมห่วงลากจูงให้สองฝั่งเลยนะครับผมพร้อมแผ่นกันกระแทกนะครับข้างล่างนะครับใต้เครื่องนี้นะฮะใช้งานได้จริงครับแข็งแรงได้จริงส่วนไฟเลี้ยวไฟตรงนี้นะครับ อ่าเป็นไฟ แอล อี ดี สปอตไลท์เลยนะครับส่องสว่างน่าดูนะฮะ ครอบไฟหน้านะครับตัวนี้มีครอบไฟหน้าให้แล้วนะครับผมด้านบนฝากระโปรงเป็นของสกู๊ปนะครับลูกค้าเลือกเป็นของอ่ากระทิงนะครับผมแล้วก็ คำว่า Ranger นะครับบนฝากระโปรงนี้นะครับในส่วนของด้านข้างครับต้องพาดู ในส่วนของด้านข้างนะครับเป็นอ่าล้อแม็กนะครับโอเอซิสนะครับรัดด้วยยางอ่า ซา รัดด้วยยางขอบที่สิบแล้วกันนะครับผมอ่าลบเจ็ดสิบนะครับออฟลบเจ็ดสิบนะครับยางโอเอซิสนะครับพร้อมกับอ่าปีกนกข้างล่างนะครับเป็นปีกนกจะเป็นของออปชั่นนะครับผม ลูกค้าเลือกคิ้วซุ้มล้อตัวนี้นะครับเป็นตัวหมุดนะครับ เป็นตัวหมุดเงินเนาะ ส่วนด้านข้างนะครับด้านบนจะเป็นราวหลังคานะครับผมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของกันศาสตร์นะครับ ด้านด้านบันไดข้างนะครับลูกค้าก็มีการเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเป็นของอ่า Outlander เหมือนกันนะครับผมก็แข็งแรงทนทานครับอันนี้นะฮะ เบ้ากันรอยมือจับอันนี้รถสีดำมีการเปลี่ยนติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมรวมถึง roll bar ครับผมคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าลูกค้าเลือกเป็นของ Outlander ทั้งคันเลยนะครับผม roll bar นะครับจะเป็นของ Outlander นะครับมาดูด้านหลังเลยครับผม ตัวนี้เป็น Outlander ปืนกลนะครับผมก็จะมีสไตล์ดูดูทันสมัยขึ้นมาอีกเนาะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมในส่วนของฝาท้ายนะครับ ลูกค้าเลือกเป็น ข้อฝาท้ายแล้วก็เป็น Ford อักษรสีแดงนะครับผมแล้วก็อะคริลิกสีแดงนะครับคันนี้ต้องเรียกว่ามาในธีมสีแดงเลยนะครับทั้งคันเลยนะครับผมเดี๋ยวต้องพาดูครับว่าโปรโมชั่นนี้มีอะไรบ้างกับรถคันนี้นะครับผมเชิญด้านหน้าเลยครับผม ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกับตัว Ranger XLS คันนี้นะครับกระบะสี่ประตูคันนี้นะครับในโปรโมชั่น เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมชุดแต่งให้แบบนี้เลยครับหล่อๆดูๆเท่ๆแบบนี้นะครับติดต่อทักมาหาต้อมได้เลยนะครับที่น้าต้อมขายฟอร์ดนะครับผมหรือโทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า ห้า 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 ศูนย์ แปด เบอร์นี้สามารถ add ไลน์เข้ามาคุยสอบถามได้เลยนะครับผมอยากได้ฟอร์ดแบบไหนทักมาหาต้อมได้เลยครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ